你好 Welcome to ฮ่องกงค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปไหว้พระมูกันแบบ ห้า วัดเลยนะคะ one day trip ไปกับไกด์ local จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
จบไปแล้วนะคะ วัดแรก เป็นไง วัดแรกรู้สึกยังไงกันคะ
สดชื่นเลยอ่ะ ขอพรเสร็จแล้วโล่งมาก เหมือนตัวเบาอ่ะ
วิว
วัดแรกที่เราไปค่ะ The Repulse Bay นะคะ อันนี้เราไปกับทัวร์นะคะ เราก็จะมีรถมินิบัสค่ะ ที่พาไปตามจุดต่างๆ ตามวัดต่างๆ ซึ่งจะทำเวลาได้ดีมากๆเลยค่ะ วัดนี้ฮวงจุ้ยดีมากนะคะ แล้วก็ขอได้หลายอย่าง เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทพหลายองค์ค่ะทุกคน เขาก็จะพาไปตามจุดต่างๆนะคะ อันนี้เราก็มาลูบหินค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ขอเรื่องคู่ ขอเรื่องความรักนะคะ หรือว่าเราจะมีมุมตรงนี้นะคะ ที่จะเป็นในส่วนของการลูบเงินค่ะ เพื่อเรียกทรัพย์นะคะ เตรียมแบงค์แดงๆไว้เลยนะคะ หลายจุดมากๆทุกคน ไปกับไกด์เนี่ยได้ความรู้ได้ความเข้าใจมากกว่าไปเองจริงๆค่ะ
จุดที่สามจุดที่สี่ท้องนะฮะมีความอุดมสมบูรณ์ถุงเงินจุดที่ห้าพอครบถุงถุงเงินแล้วลูบมาสู่ปลายเท้าดึงเข้าหาตัวจากนั้นสาธุก่อนรอบแรกนะฮะแล้วก็มือซ้ายจุดที่สองมือซ้ายจับท้องไว้ มือขวาถือเงิน ลูบที่ก้อนเงิน สามรอบตามเข็มนาฬิกา จากนั้นดึงเข้าหาตัวสาธุและรีบเก็บใส่กระเป๋าไว้เลยนะครับ
วันนี้ทุกคนก็ตั้งใจมากเลยนะคะ แล้วก็สังเกตคนในวัดนะคะ มีแต่คนไทยทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน เรียกได้ว่ามีแต่คนที่ได้รับความปังนะคะ บางคนก็กลับมาค่ะ มาขอบคุณท่านนะคะ บางคนก็มาขอครั้งแรกค่ะ เราต้องมีสติมากๆเลยนะคะ ในการตั้งใจฟังแล้วก็ทำทุกกระบวนการค่ะ ไหนๆเรามาแล้ว เราก็ไม่อยากเสียเวลาเนาะ มูให้สุดแล้วไปหยุดที่ความปังจ้ะ
วัดที่ สอง ของวันนะคะ วัดเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัม
ไปยืนรอตรงนี้เลยครับ
วิธีไหว้นะคะ ส่วนใหญ่ตั้งแต่ step แรกเลยนะ การก้าวเข้าวัดคือต้องก้าวเท้าซ้ายเข้าทุกวัดเลยนะคะ แล้วเราก็จะหันหน้าออกจากวัดค่ะ ไหว้ฟ้าดินเพื่อให้ท่านเปิดทางให้เราก่อนนะคะ จากนั้นถึงเข้าไปไหว้ในวัดค่ะ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศหน้าวัดนะคะ มีเครื่องรางของขลังเครื่องไหว้นะคะ ขายมากมายเลย แต่ในวัดก็มีเช่นเดียวกันค่ะ เราเลือกซื้อจากในวัดนะคะ แล้วก็เตรียมเงินสดไปด้วยนะคะ ทุกคน เงินสดสำคัญมากๆสำหรับการไปในทุกๆวัดค่ะ คำเตือนวัดนี้ธูปควันเยอะมากเลยนะคะ ใครที่แสบตาง่ายๆเนี่ยใส่แมสมานะคะ ที่วัดนี้นะคะก็จะมีจุดเด่นๆคือตรงกลางนะคะ ให้เราไหว้เจ้าแม่กวนอิมค่ะ เพื่อขอยืมเงินนะคะ แล้วก็นำซองแดงค่ะที่มากับชุดไหว้นะ ใส่ธูปนะคะ กลับบ้านไปเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ นี่เราก็ได้กันมาแล้วนะคะ ธูปแล้วก็ชุดไหว้ของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้กันเลย หรือใครที่มาเองไม่ได้มากับไกด์นะคะ ที่นี่ก็มีพนักงานพูดภาษาไทยได้ชัดมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ก็แวะมานะคะ วัดที่สองค่ะ แล้วก็มาตีกลองตีระฆังก่อนกลับด้วยนะคะ
สวัสดีตอนกลางวันนะคะ ตอนนี้เราก็มานั่งพักหลังจากไปไหนมาบ้าง
วัดอะไรมั่งไม่รู้ลืมชื่อวัด
ไปมาสองวัดเช้านี้ก็คือวัด Repulse Bay เอามาแล้ว
เออ โอ้
แล้วก็วัด เอ่อ ฮงฮัมนะคะ แต่ว่าระหว่างนั้นก็จะมีแวะ แวะศูนย์จิวเวลรี่นะคะ แล้วก็ที่ ที่ล่าสุดเมื่อกี้อะไรนะ ปีเสีย ปีเสียหยก
ปีเสียปีเสีย
อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเหลืออีกสามวัด แต่ว่าเราต้องมาทานข้าวกันก่อน
หมดตัวแล้ว
พักกลางวันนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูอาหารที่เราสั่งไป นี่นะคะ ก็จะเป็นหมูกรอบใช่ไหม ใช่ แต่ดูเหมือนนิ่ม เหมือนจะหมูนิ่มนะ ไม่ค่อยกรอบ นี่เป็นเป็ดกับ
ไม่น่าจะ เท่าไหร่น่าจะมีซอสอะไรแบบให้จิ้มดีไหม
นี่ก็เป็นร้านแบบ local ข้างๆถนนนะคะ แถวนี้ฮ่องกง มื้อ มื้อนี้ก็จานละหกสิบแปดสิบ ฮ่องกงก็โอเคค่ะ ราคาปกติทั่วไป เดี๋ยวมีเครื่องดื่มมาด้วยนะ มันเป็นเซต เดี๋ยวรอสักครู่
อืม
เป็นไงคะคำแรก
แซ่บบอก
หมูกรอบ
texture เหรอ อร่อยใช่ไหม
texture เป็นไง มิชลิน กี่ดาว
เนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองก่อนนะนี่หมูด้วย ฮะเขาให้เอาตะเกียบตรงไหน ใช่ ฉันเอาช้อนกับส้อมทิชชู่
อันนี้น้ำจิ้ม
หนังกรอบฟันแตกเลย
จิ้มซีฟู้ดหรือว่าอะไร
น่าจะซีฟู้ดไหมหนู หมูนุ่มหนังกรอบฟันแตกโอเค
อืม
ถ้าได้แบบ ซอสเปรี้ยวๆหน่อยก็น่าจะโอเค
โอ้ มาแล้วชุด breakfast ของดิฉัน มีก้อยทราย
อืมมีออมเล็ตด้วยนะ
นี่เป็น breakfast all day นะคะ นี่ เป็น นมถั่วแดงของโปรดของดิฉัน สองคนนี้เขากิน ฮ่องกง milk tea กันนะคะ มาเราต้องกิน
มาแล้วก็ต้องกินสิฮ่องกงมิลค์ที
รูปปี่เซียะก่อนเข้าวัดนะคะ
เอาแม่ในกูใส่ไหม
ว่ามาไง
ได้แบบถุงในในถุงเขา เพื่อนรูปอะไรมา
อันนี้ก็จะไล่ตั้งแต่ปีชวด ฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะเสง รูปตัวรูปขอพรอย่างนี้นะคะ อันนี้คนเกิด ปีอะไร เดี๋ยวเราจะไปไหว้ที่ จุดรับธูปนะคะ
วันนี้เราอยู่วัดอะไรนะ
ขอให้ปีก่อนนะ
ขอเรื่องสุขภาพ
เพื่อจะในปีเกิดของเรา
เมื่อกี้จุดที่สองไหว้ขงจื้อขอสติปัญญาทางด้านนู้นนะคะ แล้วก็นี่เป็นโซนใหม่ที่เขาขอเรื่องคู่
แล้ว แจกได้แดงนะครับ แล้วก็เดินมาลองได้ที่ตรงกลาง
ไปไหว้ขอพร
นี่ครับเชิญได้เลย เรื่องปกติเดียวอ่ะ ผมผู้ชาย
เราขอจากองค์กลางก่อนนะคะสำหรับคนมีคู่ขอให้สำเร็จ
ใช่
ถ้าผู้หญิงที่โสดให้ไปบอกสเปคนะคะกับเทพเจ้าองค์หญิงเนาะ
มาสามคน
วัดที่สี่ของเรานะคะ วัดแชกงหมิว โหประชากรเยอะมากวันนี้ ค่ะแชกงหมิวนะคะป่า เราซื้อธูปไปนะคะ ชุดละ หกสิบห้า เหรียญนี่ก็จะเป็นย่านโซนของฝาก อาหารต่างๆ
นะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะตามผมมาด้านนี้เลยนะครับ ได้เมื่อกี้สองร้อยสามสิบก็เหลือสองร้อย ครับ อันนี้จะเป็นเหรียญสามเก้า
ตรงตรงตรงเป๊ะเลย
เราใส่ได้เลยนะฮะตอนนี้ทำพิธีมาแล้วนะครับจริงๆของก็ทำพิธีมาแล้วแต่ว่า
ไปวัดที่ห้าวัดสุดท้ายของวันนี้นะคะ เราก็จะไปแถว ซัมชวยโป
โอเคครับได้เลยครับ
วัดเทพเจ้ากวนอู
ได้ใครอ่ะ ปั๊บ โอเคเชิญด้านในครับ ตรงนี้คือวัดกวนอูนะฮะ พระพ่อกวนอูองค์ประธานนะครับ
ไปไป
แต่ด้านในนะครับให้น้องรอด้านนอกได้ครับ ก้าวเท้าซ้ายเหมือนเดิมนะครับ เรามาซื้อยูทูบด้านนี้นะครับ ไปเลยที่สั่งได้เลยครับพูดไทยชัดมากครับพูดชัดกว่าคนไทยนะครับ ที่น้องสั่งครับ รูปเราไปไหนเอ่ย ขออนุญาตลงมาที่รูปครับ ขออนุญาต
เดี๋ยวเขาจะเผาหลังวัดปิดนะคะกระดาษที่เราวาง จบแล้วนะคะ วัดสุดท้ายก็ จบกันไปแล้ววันนี้
เรียกได้ว่าวันนี้อิ่มบุญจุใจมากๆเลยนะคะ ทริปเราเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงตรงค่ะ จนเวลานี้นะคะ ก็ประมาณ สี่โมงเย็นค่ะทุกคน เก็บครบ ห้า วัดนะคะ แล้วก็ได้พักทานข้าวด้วย แล้วก็ไปแวะชมร้านจิวเวลรี่ด้วยนะคะ บอกเลยว่าทริปนี้คุ้มมากๆ เพราะว่าถ้าไปเที่ยวเองเนี่ย ปกติอะออนไปเที่ยวเองอยู่แล้วนะคะ ที่ฮ่องกง แต่ว่าไม่สามารถทำเวลาได้แบบนี้ค่ะ แนะนำเลยนะคะ อันนี้ไกด์ก็ไม่แพงด้วยนะ
แต่รถหยุดอยู่ก็จะ
เป็นยังไงคะสามสาว จบทริปวันนี้ไป
สนุกมากค่ะ ไกด์ก็น่ารักมากรอบหน้าต้องมา
เดี๋ยวรอบหน้าต้องมาเพราะว่าต้องเอาหัวหมูมาไหว้
เออใช่ต้องรอบหน้าต้องเอาหัวหมูมาไหว้
อิ่มบุญ
เจ๊บนไว้หัวนึง
อันนี้เหล้าหนึ่งขวด
เราสามขวด เราสามขวดหัวหมูหนึ่งหัว
ห้าวัด จุกจุก ค่ะ จบ one day trip นะคะ ไหว้พระห้าวัดกับอีกสองเอ่อ outlet ไปโรงงานจิวเวลรี่กับ ปีเซีย ก็จะไปทำสวยกันต่อปะ
นี่จ้ะ
นี่ได้อะไรมา
หมดไปแล้วสบายคอ
อุ๊ย นี่สบายคอ
นี่เครื่องรางของขลังปังแน่นอน
พัดเงินพัดทองเข้ามานะคะ
เดี๋ยวจะมารีวิวความปัง